สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบและการอ่านเวลาของนาฬิกา ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรก รูปแบบนาฬิกา แบ่งออกเป็น4รูปแบบดังนี้ 1. นาฬิกาแขวน เป็นนาฬิกาที่แขวนติดผนัง ใช้เข็มในการบอกเวลา 2. นาฬิกาปลุก เป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบมาเพื่อปลุกและสร้างเสียงที่ดังในเวลาที่กำหนด 3. นาฬิกาจับเวลา เป็นเครื่องมือสำหรับจับเวลาระยะสั้น มีเฟืองเป็นตัวทำความเร็ว 4. นาฬิกาข้อมือ เป็นนาฬิกาแบบพกพาที่ใช้คล้องข้อมือ เพื่อความสะดวกในการดูเวลา ข้อที่ 2 ส่วนประกอบของนาฬิกา เข็มที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกาจะหมุนจากซ้ายไปขวา โดยมีเข็มสั้นชี้บอกเวลาเป็นชั่วโมง มีหน่วยเป็นนาฬิกา และมีเข็มยาวชี้บอกเวลาเป็นนาที มีหน่วยเป็นนาที มีตัวเลข 1 ถึง 12 กำกับบนหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งแต่ละตัวเลขจะห่างกันตัวเลขละ 5 นาที มีขีดแบ่งเวลาแบ่งช่องละ 1 นาที มีทั้งหมด 60 ขีด เมื่อเข็มสั้นหมุนครบ 12 ตัวเลขจะนับเป็น 1 รอบ คือ 60 นาที เข็มสั้นก็จะหมุนไปอีก 1 ตัวเลข นั่นคือ 1 ชั่วโมง ดังนั้น 1 ชั่วโมงจึงเท่ากับ 60 นาที และใน 1 วันก็จะมี 24 ชั่วโมงค่ะ หัวข้อที่ 3 การอ่านเวลา ในช่วงเวลากลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึงก่อน 18 นาฬิกา ช่วงเวลากลางคืนเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงก่อน 6 นาฬิกา เมื่อถึงเวลา 24 นาฬิกาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพราะใน 1 วันมีเพียง 24 ชั่วโมง จากตารางทางด้านขวามือ คุณครูจะยกตัวอย่างการอ่านเวลากลางวันและกลางคืนให้ฟัง นักเรียนตั้งใจฟังกันนะคะ เวลากลางวันเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้า 12 นาฬิกาหรือเที่ยงวัน 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมง 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็น ช่วงกลางคืนเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็น 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่ม 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกาเรียกว่าเที่ยงคืน 1 นาฬิกาเรียกว่าตีหนึ่ง 2 นาฬิกาเรียกว่าตีสอง ตัวอย่างการอ่านเวลาแบบมีนาที จากรูปที่ 1 จะเห็นว่าเข็มสั้นเลยเลข 4 ไป และเข็มยาวชี้ตรงที่เลข 3 กลางวันก็จะอ่านว่า 16:15 น.กลางคืนจะอ่านว่า 4:15 น.ในภาพที่ 2 จะเห็นว่าเข็มสั้นชี้เลยเลข 9 ไป ส่วนเข็มยาวชี้ตรงเลข 8 กลางวันก็จะอ่านว่า 9:40 น.กลางคืนอ่านว่า 21:40 น.ภาพที่ 3 จะเห็นว่าเข็มสั้นชี้เลยเลข 12 ไป เข็มยาวชี้ตรงเลข 11 กลางวันก็จะอ่านว่า 12:55 น.กลางคืนอ่านว่า 0:55 น.จากที่คุณครูได้อธิบายเรื่องส่วนประกอบและการอ่านเวลาของนาฬิกาไปแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำเพื่อดูว่านักเรียนเข้าใจสิ่งที่คุณครูอธิบายไปหรือเปล่า ซึ่งก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 5 ข้อค่ะ นักเรียนลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ถ้านักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่คุณครูได้อธิบายไป นักเรียนสามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีจ้า